สองฝั่ง
หนูเกิดกับใครน่ะ
จำจุ่มไว้นะขอตัวไปเล่นก่อนได้ครับได้ครับเล่นสนุกครับผม
เปิดคนเดียว ใช่ป่าวะใช่คนเดียว
เฮ้ยเกิดกันด้วยกันหมดเลย เอาผ้าคลุมเกิดแบบคน
เฮ้ย
กับคนเดียวมานะเนี่ย
ไม่นะ
ไอ้พีทแม่ง โอเค
ตัวอะไรนะ
stealth หรอไม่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  Trapper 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 Trapper
โอ้โห
เฮ้ย
พี่เขามีรูนไหม?
วิ่งเลยละกันเดี๋ยวเอาเท้าปลด trap ให้
ไม่จริง ไม่นะ
วีวีกดเฟซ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 
มาแล้ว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  กดเฟซก็แย่แล้วกดเฟซยังไงวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยกดออกเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้ ก็พี่อำแล้วเนาะ เมื่อกี้เขาได้ ได้ ได้เซตแท็บยังอะ พี่
เซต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 กลาง
ยังเนาะ
map น่าจะเป็นเบสแอล
เซตตรงกลางเนาะ
ที เดี๋ยวพี่ลากเขาไปฝั่งนู้นไม่เอานะเหมือนจะไม่เอาเอาเอาอยู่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 อ๋อไอไอไอเฮียบ้านใหญ่อย่างงี้เหรอจุกไงเนี่ย
ฮะฝั่งนั้นบ้านเล็กนะพี่
พี่ปั่นกันอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งบ้านใหญ่ครับเนิน
<chuckles>
ไม่อยากเจอแถบเลยอะเจอแต่ตัวไม่ชอบอีกแล้วเหนื่อยจังไม่ชอบซักตัวเขาไม่มีธนาเขามีหัวหมูป่ะพี่แต่ต้องไปซ่อมกลางแมปต่อเนาะ
ไม่นะ พี่ต้องไปซ่อม ไปซ่อม ฉีกไปซ่อมบ้านเล็กคนหนึ่งอะ เพราะว่าหนูซ่อมอยู่ฝั่งบ้านใหญ่
พี่อ้ำเขาจูบอยู่อะดิ
ไม่ให้หนูเก้าเก้าไว้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรติดไปเลยก็ได้เพราะว่าเครื่องมันมีสามสามเครื่องฝั่งเดียวอะอ่า
ฝั่ง ฝั่งเดียว สาม เครื่องนี่คือบ้านใหญ่เปล่า?
มีการหน้าต่างมีการหน้าต่างนะต้องเปแล้วบ้านเล็กเปเลยปึ๊บ
ใช่ใช่ พี่เล่นตรงไหนเนี่ยพี่เล่นบ้านเล็กเหรอ
ใช่มีการหน้าต่าง
อ้าวแล้วโทเทมไฟอะไรอ่ะ
เอ๊ะ Totem อะไรอะ กลืนกินเหรอ กลืนกินฉงน
แท็ปเปอร์ไม่มีล็อกเครื่องด้วยเล่นยากอยู่นะพี่เขามีกระดูกแตกเปล่า
ไม่มี
อ๋อโอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอไม่มียื้ออะไรยื้อเกมเลยเหรอ
ไม่รู้สิไม่มีเลยพี่แตกแล้ว
เฮ้ย พี่อ้ำ
เฮ้ยใครวะเนี่ยแตกแล้วเว้ยอื้อแปะเอือ
อ๋อ
แต่ตอนแต่ตอนพี่อ้ำล้มอ่ะนี่ไม่ได้ยินเสียงล้ม
มันบัก ใช่ไหม
มันบั๊กแต่ตัวนี้เว้ยตัวอื่นไม่เห็นจะบั๊กเลย
ไม้บ้านเล็กไปแล้วนะแผ่นหนึ่งต้องพับเพราะมีการหน้าต่าง
เขาไปบ้านใหญ่นะ
ไม่รู้ไปไหนอะ
เซตเซตหน้าต่างบ้านใหญ่เซตหน้าต่างบ้านใหญ่
ต้องต้องไอ้คนสายตา ใช่คนสายตาดำต้องต้องต้องมองไม่รู้คือไม่รู้ไปไหน
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ใส่ตาดำ
คุณพีทเปิดไมค์ปะน่ะ
นั่นสิพีทลืมเปิดเปล่าพีทพีทตึงเหรอพีทฮัลโหล
กลับมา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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ยากแล้ว
พี่หนูช่วยพี่
ไปหาคนเดียวอ่ะคือมันคนเดียวสามคนนะ
พี่ขอลูก
เฮ้ย
ตรงนี้มี
ไปหาคุณพีทแน่เลย
วางแถบวางแถบที่เดิม วางแถบที่เดิมที่เดิมไหนไม่รู้แต่วางแล้วไปก่อนละกันล่ะ ไม่อะไรมีแทงหลัง
พี่แท็บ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 ตรงหน้าต่าง
ปลดเลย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 
หน้าต่าง
เหลือให้พี่ปลดอ่ะพี่เจ็บอยู่พี่ปลดก็ได้อ่ะ เผื่อเผื่อ
ไม่รู้ว่าจะได้จะได้รู้ด้วยว่ามันแท็บอะไร
เผื่อแถบเจ็บ อ่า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 ปลดปลดเผื่อเจ็บเผื่อเจ็บเผื่อเจ็บปลดปลดเดี๋ยวพี่ฮิวให้โอเคงั้นฮิวฮิวพี่ก่อนทั้งกัน
โอเค
เขาอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
หนูเอาเฟืองแดงมาพี่เดี๋ยวเราไปซ่อมกัน แอลที
เขาน่าจะไล่เซตแท็บอยู่อ่ะพี่
กันตรง
เขาเซตกลางแมปอันนึงอ่ะไม่รู้แถบไหนอ่ะพี่เลยไม่กล้าวิ่ง
เขาจะเอาเลทเกมเหรอ
มาละ
เขายังอยู่บ้านเล็กปะ
แต่ แอล ที ตรงนั้นมันไม่มีเนาะพี่ที่พี่
มาพร้อมมาพร้อมผีเลยคนคนนั้นหัวเขียวอ่ะไปก่อนนะ
บ้านเล็กมีแท็บใช่ปะเดี๋ยวหนูไปปลดให้
ไม่จำไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่าตอนนี้
มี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  หน้าต่าง
เราเอาหัวเขียวเขาจุกให้อยู่ปั่นดีกว่า
เหมือนเขามาอะไรแถวนี้ปะ
หนึ่ง สองสาม
วางแถบปะวะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคนนี้เลยละกัน วิ่งไปไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
พี่อ้อมซ่อมอยู่กลางแมปใช่ปะ
ซ่อมที่เขาจุกเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่ปาอยู่ไหน
พี่อยู่เนินบ้านเล็ก พี่ไม่รู้เขาวางแถบเนินหรือเปล่าอ่ะพี่เห็นเขาเดินมาแถวนี้
โอเคหนูวิ่งไป พี่อยู่หน่อย
ได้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 เดินมาเดินมา
อยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้ว
เก้าเก้าไว้ไหมพี่เก้าเก้าไว้ปั่นเก้าเก้าก่อน
เออเอาเก้าเก้าไป
อ๋อนี่ไงอันนี้ไงล่ะ
อ้าว เท่านี้ก่อนก็ได้
ตรงกลางอ่ะเมตรตรง แอล ที ตรงกลางก็ได้เยอะนะ ประมาณห้าสิบไหม
โอ้โห
เนี่ยเสียงบั๊กไม่ได้ยิน
พี่ได้ยิน
หนูไม่ได้ยิน
สลับกันปะวะ
เก้าเก้าไว้ไหมพี่
เต็มไปเลย
ฮะอืม
ตรงกลางก็ค่อยค่อยซ่อมตรงกลาง มันมีเครื่อง
มันเหลือแต่แถวตรงกลางอะดิ
เขาจะได้โซนไม่ได้ไงมันมีบ้านมันมีบ้านใหญ่อีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่เหรอ
คุณพีทเขาปั่นอยู่อ่ะ
ปั่นอยู่ตรงไหน
เขาวางแถบปะพี่แถวนั้นอ่ะ
อ่าคุณพีทเขาโดนไล่แล้ว
โอเคเขามีแถบปะตรงเนี้ยพี่
พี่ปาช่วยหน่อย <chuckles> ทำไมมันสลับกันวะ <chuckles> แต่เมื่อกี้แบบพีทพูดตานี้พีทไม่พูด ทืบไม่แรงมั้ง
ทืบไม่แรงหรือทืบไม่เร็ว
ทืบไม่แรงมั้งพี่เหมือนจะทืบไม่แรง สอง สาม โอ๊ย ทำไมไม่ได้ skill check ก็อยากได้ skill check นี่แน่ มันไม่ได้
เครื่องไหนนะที่พี่ซ่อมอ่ะ
<chuckles>
แถบกลางเองนะแถบกลางเองนะ
เสร็จแล้วนะพี่ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ
แถบกลางเองแน่นอนแปะ
โอเค
เสร็จ
กลางเองเมื่อ
โอเค
แล้วนะ
กี้ไม่กลางตรงนี้เว้ย เอ
สี่
อโทเทมแกะไม่แกะเลยนี่หว่า
Totem ตรง แอล ที ที่หนูปั่นเสร็จไม่ใช่ไฟ
โอเค
กลัวแถบว่ะพี่
โอ้โฮ อื้อฮือ
ตรงนี้ก็ไม่มีนะตรงนี้ก็ไม่
ตรงนั้นเขาเมามันกันมากเลยอะ บ้านใหญ่อะพีท ตรงไอ้ตรงหม้อน้ำอะ จะ เก้าเก้า แล้วนะ
บ้านเล็กก็เก้าเก้าแล้วนะ
เก้าเก้าเหมือนกันใช่
ตรงหม้อน้ำบล็อกให้ได้
โอ้โหไม่ทันไม่มีโนวัน
โอเคไม่มีโนวันนี่โอเคอยู่
หนูไม่มี borrow พี่ พี่ พี่พี่พี่มาสแตนด์บายช่วยหน่อยได้ไหม
เฮ้ยท่ออยู่ตรงนี้ว่ะ ได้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 
หนูไม่มี หนูไม่มี borrow หนูไม่มี borrow
พี่แต่แถบมันไม่กลางเองนี่ตรงที่หนูซ่อมก็ไม่เห็นจะมีไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอออนหน่อยพี่ว่ากลางเองเว้ย
มันศูนย์กลางไม่ใช่เหรอ?
แต่ตรงที่หนูอยู่อยู่ซ่อมอยู่ก็ไม่กลางนะ
อ่ามาหาพี่นะ
เขาไปนะ ไปบ้านเล็กพี่ปาช่วยหนู
มาหาพี่มาหาพี่
เดี๋ยวหนูช่วยก็ได้เดี๋ยวหนูช่วยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ก็อยู่บ้านเล็กพี่ก็อยู่บ้านเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูช่วย หนูช่วย
พี่แตกว่ะเฮ้ย
พี่ให้พี่เปิดประตูเลยป่ะ
ขอฮิวหน่อยได้ไหมอยากฮิวจังเลย
เปิดเลยเปิดเลย อ้าวทิพหาย
หนึ่ง
เอ้า
เฮ้ย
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 กลืนกิน
โอ้โหทิ้งเลยเพราะพี่ตายแล้ว
แล้ว
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วใช่ตายแล้ว
พี่ตายแล้วเหรอ
โอ๊ย ทำไมไม่ได้ skill check วะ
วิวีมาเร็ว
ไปพี่ไป ไปเลยพี่ เขาเดินไม่ทันอยู่แล้ว อ้าว ใครเปิดประตู
ถึงว่าถึงว่าดิ่งมาเลยเมื่อกี้
พี่เปิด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 
ปาเหรอ?
ใครเอากล่องพยาบาลเปล่า
พีท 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 พีท
<laughs> เฮ้ยแล้วที่แกะไปตอนแรกคืออะไรอ่ะ โทเทมย้ายเหรอ
มั้ง
ที่มันระเบิดตู้มมาตอนแรก
โอ้ไม่ได้กลางเองนี่หว่า
เอ้ยไม่หมดกำลังนะแต่มันใช้เดทาร์ไม่ได้อะ
นี่ไงโทเทมย้ายกับกลืนกินเราก็ไม่รู้ไม่มีการเองพี่เห็นไหม อ๋อมีแต่ถ้าเกิดแกะเองแล้วจะแล้วจะนอนเลย
อ๋อ แสดง อ๋อแสดงว่าไอ้นี่
แถบ
มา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 กลางตอนไหนวะ ไอ้ไอ้ตรงนั้นอะเร็วมากเลย
คนคนจีน
ดูดูรูปที่ผมแคปดิ
ไหนอะ